มีหลายต่อหลายคนหรือว่าคนหลายๆคนในช่องของผมเนี่ยทักมาหาผมนะว่าตอนนี้เนี่ยเกม Pet Simulator X เนี่ยได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วและผมเนี่ยจะมาอัดคลิปบอกอัปเดตสรุปอัปเดตให้กับทุกคนได้รู้นั่นเองนะครับ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะทุกคน โอเคทุกคนถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe และอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้า intro กันเลยดีกว่าทุกคน
ยูหูว่ารูปหล่อมีอะไรช่วยไหม
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
อืม แล้วรถเป็นอะไรอะ
รถเป็นลาวาบัก
LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ระบบ VIP Server rate 7 เลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass rate 10 นะ ได้แก่ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator All Star Anime Punching และ Shindo Life อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะ โคตรแจ๋ว โคตรดีมาเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการอัปเดตในครั้งใหม่เนี่ยจะมีโลกใหม่มานะ ก็โลกใหม่เนี่ยจะชื่อว่า pixel นั่นเอง ซึ่งวิธีการไปโลก pixel เนี่ยเราต้องไปที่ The Void ก่อนนั่นเอง หรือว่าที่นี่ ซึ่งพอเรามาที่ The Void ปุ๊บเนี่ยทุกคนสังเกตดีนะครับผม มันจะมีทางด้านของไป Axolot ทุกคนเนี่ย Axolot World นะทุกคนอยู่ฝั่งนี้เอ้ Axolot Ocean แล้วก็มีทางด้านของ Pixel World อยู่ฝั่งนี้นั่นเองก็ให้เราเนี่ยไปตรง Pixel World นะ ซึ่งมันจะต้องเสียอะไรด้วยหรือเปล่าที่ผมไม่มั่นใจผมจำไม่ได้นะทุกคน คือผมลืมอะผมไม่ได้สังเกตดีอะแล้วเราจะยิงปืนใหญ่ไปที่ Pixel World กันนะทุกคน ตอนนี้ก็มาถึง Pixel World เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง Pixel World เนี่ยมีอะไรบ้างก็โลกเนี่ยจะเหมือน Pixel เลย Minecraft นั่นเอง สังเกตง่ายๆเลยคือมันเหมือน Minecraft ทันทีเลยทุกคนดูต้นไม้อะไรเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้หมดเลย ทุกคนเรามาดูที่ไข่กันบ้างดีกว่า ไข่เนี่ยมันจะมีตั้งแต่แบบธรรมดาทุกคนนี่ ตั้งแต่420,000นะทุกคนไปจนถึง 70.8M นะ ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าพวกนี้เนี่ยก็ใช้เหรียญ
Okay.
Rainbow Coin นั่นเองทุกคนก็จะมีสัตว์ประมาณนี้ซึ่งสัตว์แต่ละตัวเนี่ยก็จะเป็นตัวประมาณสี่เหลี่ยมๆหน่อยก็ประมาณนี้ที่ผมสุ่มให้ดูนิดหน่อยนะทุกคนสุ่มให้ดูนิดนึงปังประมาณนี้ให้ดูแค่ประมาณนี้นะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ผมก็มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ซึ่งสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่เป็นแบบ Dark Matter เนี่ย damage อยู่ที่ประมาณ165 ประมาณ165 ทีเลยอันนี้คือทำเป็น Dark Matter เรียบร้อยผมทำมา2ตัวเรียบร้อยนะทุกคน ก็เอ้ยผมทำมา3ตัวดิผมลืมใส่เดี๋ยวผมเอาอะไรออกสักตัวหนึ่งก่อนใส่เข้ามาใส่เข้ามาเรียบร้อยมี3ตัวละก็จะเป็นตัว Dark Matter ตัวใหม่นั่นเองนะทุกคนแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะผมไอ้เจ้าตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือ Hug Cat ตัวใหม่ก็เป็น Hug Pixel Cat นั่นเองก็เป็นตัวที่สวยมากๆเลยนะผมอยากได้ทุกคนมันจะเป็นตัวเหมือนแบบแมวธรรมดาแต่เป็นแมวแบบเหลี่ยมๆหน่อยนะมันจะเหมือนกับแมวใส่หมวกของผมเนี่ยจะเป็นแมวแบบออกแนวเหลี่ยมๆหน่อยนะทุกคน
Okay.
แล้วเท่านั้นยังไม่พอทุกคนมันยังมีตู้ game pass exclusive เพชรมาใหม่ด้วยไม่ว่าจะเป็นหมีโคล่า 50% ยูนิคอร์น 35% ไอตัวสายฟ้า 13% แล้วก็เป็นพวกสัตว์ใหญ่อีก 1.5% กับ 0.5% หรือว่ารวมกันก็กลายเป็น 2% นั่นเองเหมือนกับตู้อื่นนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าตู้นี้เนี่ยมี2ตัวแล้วก็โอกาสได้ตัว 0.5 จะต่ำมากๆเลยประมาณนั้นแล้วก็ตัวนี้ก็จะได้ยากหน่อยเพราะว่ามันเหลือ 1.5 จาก 2% นั่นเอง ก็ประมาณนี้ทุกคนสิ่งที่อัปเดตเข้ามาก็จะมีประมาณนี้แล้วก็โลกเดี๋ยวผมพาไปดูนิดหน่อยทุกคนอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโลก basic เลยก็ Minecraft พื้นฐานเลยนะสำหรับโลกนี้ต่อไปโลกนี้ก็จะแบบออกแนวเหมือนเราอยู่ใน แบบอะไรอ่ะเดี๋ยวผมขอเรามาดูซิอันนี้ก็จะเป็นแบบเกียวโตอ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนอยู่ที่เกียวโตทุกคนประมาณนั้นนะสำหรับตรงส่วนนี้แต่ผมชอบนะมันสวยดีตรงฝั่งทางนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้ไม่รู้นะน่าจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนหิมะตกน่าจะเป็นอารมณ์แบบ winter ประมาณนั้นนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแถบหิมะตกนั่นเองแล้วต่อไปเนี่ยก็จะเป็นทางส่วนสุดท้ายนะผมทางส่วนสุดท้ายก็คือตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นของทางด้าน อะไรเนี่ย วอยอ่ะวาวใช่ปะผมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ก็สำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องยักษ์ที่มาใหม่นั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวผมได้ใส่ buff damage ไปยังว่าผมลืมเช็คเอ้ยใส่แล้วทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวเรามาตีกันดูนะผมว่าผมเนี่ยจะตีกล่องนี้เนี่ยแตกไวแค่ไหนแต่ที่แน่ๆคือแตกช้ามากทุกคนอ่ะดูดิกว่าจะตีเสร็จอะคือค่อนข้างที่จะนานนะทุกคนแต่ว่ามันเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เยอะเลยก็ใช่ทุกคนผมลืมบอกไปว่าผมเนี่ยไปเติมมาเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ผมเนี่ยได้แอบเติมเจ้านี่มาหน่อยๆนะทุกคนก็ไม่หน่อยหรอกเยอะแหละดูดิก็จะได้เป็นตัว 13% มาประมาณ5ตัวนะตัวอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะผมลืมตัวนี้35% เนี่ยได้มาประมาณ8ตัวแล้วก็ตัว 50% ใช่ไหมตัวนี้ ใช่แล้วก็ตัว 50% เนี่ยได้มา 4 6 8 10 12 14ได้มา14ตัว
Wow.
อันนี้ได้มา14ตัวอันนี้ได้มา8ตัวแล้วก็อันนี้ได้มา5ตัวนะประมาณนั้นนะก็ถือว่าได้มาเยอะเวอร์นะก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนก็ผมได้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวตีกล่องนิดๆหน่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูอย่างอื่นกันต่อนะทุกคนก็ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยอยากจะมาที่โลกนี้นะก็ลองมาดูนะทุกคนซึ่งวิธีการมาเนี่ยอย่าลืมนะทุกคนว่าเราต้องไปที่ The Void ก่อนนะนี่ The Void ก่อนนั่นเองเพื่อที่เราจะมาที่นี่ได้สำหรับสเก็ตบอร์ดเนี่ยไม่น่าจะมีอันใหม่นะใช่ยังไม่มีอันใหม่มานะทุกคน ก็สิ่งที่มาก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนอาจจะผมสุ่มตู้นี้โชว์นิดหนึ่งก็คือถ้าเราสุ่มเนี่ยผมมีไอ้ buff อันนี้นะทุกคนมันจะมีโอกาสที่ผมเนี่ยจะเปิดได้สัตว์สีทองนั่นเองอาจจะผมขออนุญาตปิด mythical ก่อนก็คือเราเอา mythical ด้วยคือเมื่อคืนเนี่ยผมเปิดไข่แบบ AFK หวังเผื่อจะได้ตัว Exclusive นั่นเองแต่ว่าก็อย่างว่าเลยนะมันแบบออกยากมากๆเลยนะพวกแบบ Hug Cat อะไรเงี้ยออกยากแบบออกยากแบบยากเวอร์อะทุกคนอะ มาสุ่มมาดูก่อนว่าผมเนี่ยจะได้อะไรหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะเกลือนะ <laughs> น่าจะเกลือนะอย่างน้อยขอแบบ mythical สักตัวก็ยังดีนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ โอ้โหทุกคน แลดูเหมือนจะไม่ได้อะไรเลยนะก็เปิดมานิดหน่อยละ อ่ะเปิดต่อนิดนึง รักมากไม่ได้อะไรเลยรักมาก รักมากเลยนะอ่ะปึ๊บ ก็ mythical ยังไม่ออกเลยนะแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยตอนที่อัปเดตมาแรกๆเนี่ย mythical นี่คือแบบ ออกรัวๆนะก็คือแบบมันเหมือนมันเกมมัน bug มั้งทุกคนมันแบบ mythical นี่คือออกรัวจัดเลยนะคือแบบ ตีไม่กี่ทีออกแต่โอ้ มาแล้วทุกคนหนึ่งตัวนะสำหรับ Pixel Demon Mythical นะทุกคนก็มันถือว่ามันไม่แย่นะ damage ก็มีอยู่นิดหน่อยนะทุกคนสำหรับร่างธรรมดาถ้ายังไม่เป็นร่าง rainbow นะ ก็จะมีอยู่นิดๆหน่อยๆนะไม่เยอะเกินไปแล้วไม่น้อยเกินไปอะไรประมาณนี้ป่ะผมได้มาละหนึ่งตัวนั่นเองนะทุกคนหวังว่าเราจะได้อีกตัวหนึ่งนะผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะโชคดีนะหรือเปล่า ไม่น่าจะโชคดีว่ะเฮ้ย แค่พูดก็มาปั๊บเลยรู้ได้ไง อ่ะว่าแล้วมันรู้มันรู้ดิ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วประมาณ2ตัวทุกคนนี่ประมาณนี้ก็จะตีอยู่ที่ประมาณ 8.21 ถ้าเกิดว่าเป็นร่างโกเนี่ยตี24นะทุกคนประมาณ24 25นะถ้าเกิดว่าเป็นร่าง pixel เนี่ยก็จะถ้าเป็นร่าง เรียกว่าอะไร rainbow ก็จะประมาณ58 59ประมาณนั้นแล้วก็ถ้าเป็นร่าง Dark Matter ก็จะประมาณ160กว่าๆนะทุกคนเอ้ยตอนนี้กล่องแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้มาเต็มเลยนะทุกคนประมาณนี้นะเอ้ยทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาต ลองดูตู้ทองนี่เอ้ยผมไม่เคยสุ่มตู้ทองนะทุกคนผมไม่รู้นะว่าตู้ทองจะเฟี้ยวแค่ไหนอ่ะทุกคนสังเกตนะนี่ ไหนนะนี่ เอ๊ะเปิดไข่สีทองผมเต็มแล้วเหรอจำได้ว่าตอนแรกยังไม่เต็มเลยสงสัยแบบผมเปิดค้างคืนไว้จนมันเต็มเลยมั้งอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันโอ้โห ครั้งแรก Golden Mythical ออกทุกคน เป็นยังไงครับ ตึงอยู่นะ เรามารอลุ้นกันว่าผมจะได้อีกสักหนึ่งตัวหรือเปล่านะหวังว่าจะได้ Golden Mythical แต่ถ้าดวงดีเนี่ยจะได้เป็นแบบ rainbow เลยไง อ่ะขอเหอะ rainbow ไปตัวหนึ่ง ปึ้ง โอ้เป็น rainbow ก็จริงแต่มันไม่ใช่ rainbow mythical golden เอ้ย rainbow mythical ไอตัว Pixel Demon โอ้โหเป็น rainbow ออกมาอีกแล้วแต่ก็ไม่ใช่ Pixel Demon นะทุกคนขอแบบ Pixel Demon อีกสักตัว ขอ Pixel Demon อีกสักตัวไป ขอหน่อยมาเอามาหน่อย หวังว่าเราจะได้นะ โกจัดไป ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีเท่านี้นะผมถ้าเกิดคนไหนเนี่ยอยากจะให้ผมเนี่ยมาทำคลิป Pet Simulator อีกหรือว่าอยากให้รีวิวอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้ถ้าเกิดคนใดใจดีเนี่ยสามารถให้สัตว์เลี้ยงใหญ่ผมฟรีได้นะโอเคนะผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรเลยก็สำหรับคลิปนี้เสียงคีย์บอร์ดดังเสียงไมค์ชัดเจ๋วเหมือนเดิมนะครับขอตัวลาไปก่อน ไปละ บาย